รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
น้ำพริกปลานิลกรอบมีส่วนประกอบดังนี้ ปลานิลสด เกลือ พริกแห้ง กระเทียม หอมแดง เกล็ดขนมปัง ฟ้าไทยชนิดน้ำ มะขามเปียกบด น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายแดง น้ำปลา น้ำมันพืช และน้ำส้มสายชู ลำดับแรก นำปลานิลที่ขอดเกล็ดแล้วมาล้างให้สะอาด แล้วนำปลานิลที่เตรียมไว้ลงไปต้มในภาชนะที่มีน้ำเดือด ใส่น้ำส้มสายชูเล็กน้อยเพื่อดับกลิ่นคาว ส่วนหอมแดงนำมาหั่นเป็นแว่นเล็กๆ กระเทียมนำไปสับให้ละเอียดพอประมาณ หลังจากนั้นนำหอมแดงและกระเทียมที่เตรียมไว้มาเจียวให้เป็นสีเหลืองพอประมาณ แล้วตักพักทิ้งไว้ให้เย็น นำเนื้อปลาที่ต้มสุกแล้วมาแกะเอาเฉพาะเนื้อ แล้วนำเนื้อปลาที่เตรียมไว้มาคลุกเคล้ากับเกล็ดขนมปังให้เข้ากัน แล้วนำไปทอดให้สุกกรอบพอดี แล้วตักพักทิ้งไว้ให้เย็น ลำดับต่อมานำพริกแห้งมาคั่วในกระทะที่มีน้ำมันและเกลือเล็กน้อย คั่วไปเรื่อยๆจนพริกสุก จากนั้นตักพักทิ้งไว้ให้เย็น ก่อนนำไปบด ตั้งกระทะบนเตาแล้วเทน้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย ฟ้าไทยชนิดน้ำ น้ำปลา และพริกป่น เคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วตักพักทิ้งไว้ให้เย็น จากนั้น นำส่วนผสมที่เตรียมไว้มาคลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำมาคั่วในกระทะให้แห้ง เติมพริกลงไปตามต้องการ หลังจากนั้นตักพักทิ้งไว้ให้เย็น บรรจุลงในกล่องเพื่อจัดจำหน่ายต่อไป